สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะครับ วันนี้เราก็เต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษกำลังหนาวพี่น้องหมอกลงวสันเฮ้ยเราก็จะเคลียร์ของให้น้องวันนี้น้องก้องกับน้องสกายไปด้วยนะครับเคลียร์ของให้น้องก่อนไปจังไหนเนาะนี่เนาะสูรถคือมีแท้เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์อะไรติดนี่นะครับบรรยากาศเต้ยลานะครับคนน้อยพ่อปุ้ยพี่คำแคนนะนี่แอดมินเราดูแลรถพระนะคะแอดมินคนสวยทำงานหนักตลอดเลยนี่นะครับพวกพี่ก็กำลังเก็บของกันนะครับแล้วก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ยกลังนี้เราจ้างเขาเจ้ายกเดี๋ยวเราจะไปดูคนที่จะไปกับเรานะครับเอาอันชุดไอ้ไว้นี่ก็ได้น้องกลางเอารวมไว้ก่อนเลยอะไรนะรอสิเนี่ยไงเอาของไปเยอะไหมมันมีที่ไม่มีที่ขนของอ่ะ
ผมมีอยู่สองกระเป๋านะ
เออเออ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้อยู่ ถ้าหนูนั่งได้อะ
ไปไหนยิงยาวไปปาจีน
ยิงยาวไปปราจีนเลย แวะบ้านหนูไหมล่ะ
โอ้ยพี่
มันคนละทางเหรอ
มันโนนดินแดงแหละทางโนนดินแดงแหละแต่ว่า
กบินบุรีเราไปกบินนะเนี่ย
เราจะไปทางไอ้เขาปักหรือว่าทางโนนดินแดง
ก็เข้าปักกันล่ะ
เอากับเขาปัก
แมน
บริพันธ์
เขาปักลงปุ๊บแล้วก็กบินบุรีเลย โอ้ย ไม่มีใครเก็บของไว้ให้นะครับ สองชายต้องดูแลตัวเอง เอาถ้าสมมติเอาของพี่ใส่มันใส่ได้ป่ะน่ะ
เอาไงดีพี่ไว้ในกล่อง ได้ปะได้ ไว้ได้ปะ เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยอะไร
อันนี้ไว้ตรงข้างหลัง
บ่ได้
ตรงที่ว่าพวกผมนั่งนะ
ได้ลองไปเอามาไว้เอามาดู แต่อยากให้เอาไปหน่อยที่สุดเพราะว่าของอยู่เต้ก็หลายแฮง
เนี่ย วันนี้แม่ผมก็ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
วันไหน
วันเนี้ยเพราะว่าผมจะเอาของบางส่วนกลับไปบ้าน
อ๋อ มานี่หรือมาไหน
ปาจีน
อ๋อ
ใกล้ๆนี่
ก็กสิมาอยู่นั่นล่ะแต่งานไกลๆแล้วยังมา
ประมาณ
3 นาที
กิโลอะ
พี่ฝากอีก3 นาทีได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ฝากคือให้ถ่ายสักวันก็ได้3 นาที
โอ้โอ้ท้ายแล้วติน่ะ
ถ่ายไปแล้วประมาณหาที่ 2-3 นาทีถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วดิน
เอาติ
โอ้ถ่ายไม่ก็ได้
เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อมันมั่วแล้ว
ดีๆนี่นะครับ บรรยากาศ
ติ๊กนะเนี่ย
เออ ได้มือละจักบาท ได้มาละเท่าไหร่
โอ้โหคือกันมันก็จะให้
500นั่นแหละ ได้วันละ500ก็เอาละ เฮ็ดหลายๆหน้าที่ก็สิได้เงินหลายๆ
ฝากกล้องกูให้ได้เลย
อิหยังก่อน กล้องสมุดมีเอาไปไว้หลังรถครูเต้ยเลย ไปได้บ่น้อยเนาะ ของคือหลายแฮงแท้ โอ้ยหน้าหยือแฮงพี่น้อง อยากไปเช็ดหน้าอยู่ นะคะ กำลังเต้ยลา บรรยากาศหลังเต้ยลา หน้าหยือแฮง
รถจอดไม่ใส่
นู่น สีคันสีดำสกลนครไป รถจอดตรงนู้น จอดข้างๆรถแม่ติ๋ม ไปรีบไปขนของมา นี่นะคะบรรยากาศ
ได้ไหนมาแล้วเนี่ย
เต้ยลาเต้ยลา นี่แอดมินนะคะ
แกงมากนะไม่ได้นอน
แอดมินไม่ได้แต่งหน้าเลยเหรอ
ไม่ได้นอนเพิ่งตื่นก็เลย
อ๋อเหรอ
ไม่อยากเข้ากล้องเท่าไหร่เลย
ก็สวยอยู่ครับ ไอ้หนูน้อยหมวกแดง พี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อของอาร์มบ๊ายบายเด้อค่ะ
ไม่ไหน